และคลิปในวันนี้นะครับทุกคนผมดีซีโร่จะมาช่วยเพื่อนนั่นเอง โดยครั้งนี้นะฟิล์มกำลังเล่นเอาชีวิตรอดอยู่ครับ แต่รู้สึกว่ามันจะยากไปหน่อยนะ ผมก็เลยช่วยแปลงร่างเป็นฟิล์มตัวยักษ์นะครับ ทุกคนลองดูดิครับตัวอย่างใหญ่อะในคลิปมันจะเป็นยังไง ทุกคนก็ติดตามดูได้เลยนะครับ กดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์แล้วก็ไปดูในคลิปกันเลย5เริ่มเลยครับทุกคน
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด
1 ล้านวันนะครับทุกคน
15 วิในเกม Minecraft แล้วผมก็เห็นเขาทำกันแต่100 วันนะทุกคนวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด 15 วิในเกมนี้ไว้ทุกคนแบบว่าเขาเรียกว่าไงดีวะ
เปิดคลิปไม่เคยซ้ำ หนึ่ง เอาชีวิตรอด15 ครับพี่
มันน่าจะแบบ 15 วิไงดีวะแบบผมจะทำเวลาแบบว่าอะไรวะผมจะอธิบายไงดีวะมัน reload ใหม่ทุกคน re ใหม่ทุกคน
1 2 3โอเค หมดจบคลิปครับผม
ผมจะมาแบบว่าทำทุกอย่าง15 วินะทุกคนแบบว่าตัดไม้15
สำหรับคลิปนี้เอาไม่ใช่
วิจะได้กี่บล็อกนะทุกคน
อุ้ยเป็นการเปิดคลิปใหม่ๆไม่มีใครนับอะ
เฉียบกี่วิแล้ววะกี่วิแล้ววะ เฉียบ โห
<laughs> ไม่อยากชีวิตรอด 15 วิคิดได้ไง
ว่าน่าจะครบ 15 วิแล้วมั้ง น่าจะได้สัก4ท่อนนะทุกคน เฉียบโอ้โห
นี่ครับเราจะมาแกล้งฟิล์มช่วยฟิล์มนะครับทุกคนฟิล์ม 1209 นะแต่ผมจะแปลงร่างแบบตัวใหญ่นะ
ดูดิ ผมจะครับตัวครับโอ้ตัวครับมันไม่ถึง 15 วิหรอกทุกคน โอเค
ตอนนี้เป็นตัวเล็กอยู่
ต่อไปเป็นการทำที่ขุดแล้วกันทุกคน
อ๋อน้ำนี้ไปกัน
ผมจะไปขุดหินในเวลา15 วินะทุกคนเฮ้ยอะไรวะมันคืออะไรอ่ะ
มันดูแบบสีเข้ากับ skin ดี กินแล้วเป็นไร
ชึบเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันคืออะไรวะมันมีไอ้เหลืองๆอ่ะเอฟเฟกต์เหลืองๆมันคืออะไรอ่ะ
กินแล้ว เป็นไรอ่ะ
โหมันมีอะไรข้างบนด้วยวะน่ะ
เฮ้ยไหนผมขอลองกินก่อน
เดี๋ยว ผมจะโดนระเบิดตายปะเนี่ยชิบหายแล้ว
ก็ไม่มีอะไรนะ
3 2 1 เอ้ามันคือยาอะไรมันก็เอ้า
อ๋อ ยาอะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยมันดูนกนี่มันน่ารักมากเลยทุกคน
ให้เฉยๆให้เฉยครับมาโอ้โห
โหฆ่านกภายใน 15 วิ
เดี๋ยวเราโผล่เลยไหมเดี๋ยวเราเดินมาแล้วกัน
ชึบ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 โอ้โหทันไหมทันไหม
เดี๋ยวอยู่ๆก็โผล่มันจะแปลกเพราะว่ามันตัวใหญ่นะครับนี่
ทันไหมผมว่าไม่น่าทันนะผมไม่เอาดีกว่า เสี่ยงเวลาเลยมันเสียเวลาเกินไปทุกคน
เสี่ยงเวลาเสียเวลา พาม
ผมจะรีบทำการแบบว่าเล่น survival จนให้มันแบบว่าจบแล้วกันทุกคน
นี่โอ้โหทุกคนตัวใหญ่ ทุก <laughs> คน
เอิบเอิบเอิบโอ้โห
เดี๋ยวเดินไป เดี๋ยวเขาก็เห็นเอง
เดี๋ยวนะผมจะมาขุดหินภายในเวลา15
เพราะตัวมันใหญ่
วิไว้ทุกคน
อยู่ไหนอะ
เปลี่ยนจาก15 วิเป็น15บล็อกไหมทุกคนโอ้โหผมจะขุดหินแค่ 15บล็อกต่อแบบต่อ1 เซฟใน Minecraft ทุกคนก็ต่อแบบ
ตรงนู้นเห็นไหม รอผมจะไม่ไปหา รอให้เขาหันมาเองนะครับ
สร้างโลก 1ครั้งปุ๊บผมจะสร้างขุดหินแค่15ครั้งนะทุกคนโอ้โห
นี่ เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
ชุดนี้ผมจะเอาชีวิตรอดจากมันเอ้ยเดี๋ยว ผมเจอตัวผมเดี๋ยวนะ
<laughs> ตัวอย่างใหญ่
เดี๋ยวใคร custom NPC อะไรไว้วะเนี่ยเดี๋ยวนะทำไมตัวมันใหญ่อย่างวะทุกคน คือผมได้หินมา15อันแล้วมันคือใครอ่ะ ทำไมตัวมันใหญ่อย่างเลยวะทุกคนผมลองไปทักมันไหมเดี๋ยวนะโหตัวมันโคตรใหญ่ผมจะวิ่งทันมันไหมเนี่ย
เฮ้ย สาม เดี๋ยวเราจะไปอวกาศนะครับทุกคน 3 2 1 ว
โยโยโยไอฟิล์มไอฟิล์ม
ู
โยเฮ้ยเฮ้ยมันบินได้ด้วยเฮ้ย ได้ยินเราไหมเนี่ยเฮ้ยใครวะ
เฮ้ย ชิวแบบ
เฮ้ยดูดิ
โอ
ทำไมตัวมันใหญ่อย่างว่าสูงประมาณกี่บล็อกวะเนี่ยขอยืนเทียบหน่อยละกันโหประมาณโหผมน่าจะตอบอีกสัก5ตัว 4ตัว5 ตัวนะทุกคนโอ้โหไงฟิล์มฮะ
้ ไง ฟิล์มเขียนไงน่ะ ไงฟิล์ม โอ้เป็นไง
1209เหมือนกันวอต
เป็นไงเป็นไง
ดูดิดูดิ1209เหมือนกันเลยทุกคนเฮ้ยมันคือใครเนี่ย
นี่ เป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วใครเพิ่งพิมพ์วะเนี่ย แกเป็นใครกันแน่เนี่ยทำไมมันเป็นตัวใหญ่จัง
เราคือฟิล์มเราคือฟิล์มนะครับ
งงนะ ชึบชึบโอ้โหคาบดาบมันแบบตีมัน
อ้าว โอ้ยช่วยอะไรไม่ได้เลยทุกคน
เราคือฟิล์มใช่เหรอวะทำไมฟิล์มมันตัวใหญ่อย่างอะทำไงไปกินอะไรมาทำไมถึงตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ยฆ่าแม่งเลยเนี่ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มาดิมาดิมาดิฟิล์มไอ้
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้โง่เอ้ยเอ้ยเอ้ยด่าตัวเองทำไมอ่ะเอ้ยแต่ฟิล์มน่าจะตัวปลอมเหมือนตอนนั้นเอ้ยบินไปละทุกคน
ด่าตัวเองทำไม
ฟิล์มตัวจริงต้องมีผ้าคลุมดิทุกคนดูดิด่าตัวเองทำไมโอ้โห ไม่ด่าตัวเองแต่คนอื่นมันก็ด่าผมอยู่แล้วอะ
เฮ้ยทักทายทักทาย โอ้โหมา คือ
เคทุกคนผมจะทำการครับเนี่ย
เราตัวสูง
ชึบ แกมาทำอะไรน่ะแล้วมาแต่แกมาทำอะไรอะ
เพราะว่า กินนมเยอะมันเลยสูง
เราสูงเพราะว่ากินนมเยอะโอ้โหนมอะไรอะเอ้ย <laughs> งง
น
มันเลยสูงอ๋อ
มยีราฟ
สูงแล้วแบบ น <laughs> มยีราฟโอ้โหเราขอกินนมยีราฟบ้างได้ไหมเราอยากสูงบ้างอะ
นมยีราฟแล้วนั่งเอา
ต้องกินกี่กล่องอะมันต้องกินกี่กล่องอะ
อ่ะ
อุ้ยอู้แล้วของมัน
50กล่องต่อวินาทีแป๊บนึงเฮ้ยของมันจะใหญ่ขึ้นเหรอทุกคน
นายลองเอาไปถือใหม่ดิ โหโคตรใหญ่
เออใช่
เชี่ยโคตรใหญ่อะทำไมตัวมันใหญ่อย่างวะทุกคนโอ้โหเดี๋ยว
ของมันใหญ่ขึ้นด้วย 50 กล่อง
<laughs> ขอกินนมหน่อยครับ
50 ถังดีกว่า 50ถังต่อวิ
ขอกินนมหน่อยไอ้ฟิล์มร่างยักษ์โอ้โห
นาทีแบบนี้ด้วยกัน
ปกติตัวผมก็ถังโอ้โห50ถังต่อวินาทีผมกินไม่ได้ว่ะทุกคนโอ้โห
กินเป็นเวลา 2ปีเนี่ย
ชึบกินได้ถังเดียวโอ้โห ไม่โตไม่เห็นจะโตขึ้นเลยทุกคน
คือทุกๆ2 ปีต้องกินนมอยู่ 50ถังตลอดอ่ะ
มันน่าจะแบบ ต้องกินแบบ <laughs> กินไปเวลา2 ปี
นี่
งั้นเราไม่สูงก็ได้วะทุกคนโหเราจะตัดไม้อีกแบบให้มันครบ 15บล็อกนะทุกคน
เรามีเพชรยักษ์นี่ครับทุกคนเพชรยักษ์
ว่าแต่นายมาทำอะไรเนี่ยทำไมเพชรมันใหญ่จังอะเรามีเพชรยักษ์เอ้ยทำไมเพชรมันใหญ่อย่างวะมันโห
วิวจะโยนปุ๊บมันอเล็ก
ลองโยนมาดิอุ้ย
ย่อส่วน
เฮ้ย เราได้เพชรมาว่ะเฮ้ยเราขอสัก15อันได้ไหมเราขาดเลยตอนนี้เรามี6อันอะขอให้มันถึง15 อันได้ไหมโอ้โหคำนวณใหญ่คำนวณใหญ่อุ้ยโอ้โห
15อัน อ่ะ ไม่ต้องคำนวณครับไม่ต้องคำนวณ
โอ้ 64อันเลยหรอเกินมาแค่อันเดียว
ให้ชาร์ปเน็ตไปแล้วกัน
ชึบ ครับชุดเกราะ15อันโอ้โหแต่ไม่ได้ใส่โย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 
เอาไปเอาไป
แล้วก็กางเก
ให้ขวานให้ขวานโอ้ผมตีอะไรไม่ได้เลย
งเสร็จแล้วก็หมวกโยโย
นี่
อะไรอะเขาให้อะไรเรามาวะอุ้ยเขาได้ขวานมาด้วยของเราเต็มว่ะโอ้โห
ขวานยักษ์ไหม ขวานยักษ์
เดี๋ยวนะขวานโคตรดีอ่ะเดี๋ยวนะมันเป็นใครกันแน่วะทุกคนพวกนี้กันละกัน
เป็นข้าวอะไรมาเยอะๆไว้น่ะ เราคือฟิล์มไง
โยโยโยขาดอะไรอีกอ่ะโอ้ครบแล้ว
ก็ผมคือฟิล์ม 1209
เราคือฟิล์ม นี่คือใครกันแน่วะมันไม่ใช่ฟิล์มหรอก
เป็นไง
ถ้าฟิล์มมันต้องหล่อหล่อกว่านี้งงโอ้โห
แต่งหน้าให้เลยกัน
นายถ้าเกิดนายสร้างบ้านบ้านมันจะใหญ่ได้ไหมนายลองสร้างบ้านให้เราดูได้ไหม
ได้ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านใหญ่ๆให้แล้วถ้าผมใส่นี้เป็นไง
บ้านมันจะหลังใหญ่ไหมอ่ะ เชียบเชียบหรือว่ามันจะหลังเท่าเดิมอ่ะเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเดี๋ยวนะ มันคือตัวอะไรหน้ากากลิงบาบูนเหรอ อุ้ยเราอยากได้บ้างอ่ะไอ้ฟิล์มเราอยากได้บ้างอ่ะขอได้ไหมอ่ะแกอุ้ยดู
เอา ไป เอ้ยทุกอย่างมันใส่แล้วมันใหญ่ขึ้นหมดเลย
ดี ใส่ไงอ่ะเย้ดูดิชนเผ่าบาบูนว่ะชนเผ่าบาบูนเย้โอ้โหมันมีอะไรแบบของชนเผ่าไหมแบบอาวุธร้ายแรงเลยแล้วอยากล่าสัตว์ว่ะวันนี้เกียร์พาเราไปล่าสัตว์ดีกว่า
นี่ นี่ ได้เดี๋ยวให้ของแป๊บ
โอ้โห น่าจะดีนะ
เดี๋ยวผมให้ของแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ ไหนๆคอนเทนต์วันนี้ก็แบบ15ทุกอย่างเลยทุกคนผมจะตีสัตว์ให้ครบ15ตัวแล้วกันทุกคนเดี๋ยวให้ของแป๊บจัดไป
จะให้ของ อันนี้คืออะไรโอ้
น้องชายเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
นี่
ขวานฟ้าหน้าดำอุ้ยอะไรอ่ะคืออะไรวะทุกคนมัน
อันนี้ใส่ได้ไหม โอ้ยเป็นอัศวิน
อู้ อัศวินรัตติกาปะเนี่ย
เอาไป
ให้ฉันว่าอัศวินรัตติกาอุ้ยดูดิเหี้ยนะเหมือนปูเลยอ่ะฮะปูตรงไหนวะเดี๋ยวนะทุกคน
ไม่ใช่อะ น่าอะไร อ่ะ เอาไป
โหมันเรืองแสงด้วยทุกคน
ขวานนี้แรงนะครับ
ของโคตรดีมัน
เออ
อุ้ยโอ้นี่มันตีแล้วคนมีหอกด้วยเหรอมันคือหอกใช่ไหมอ่ะ
ใช่
มันคือหอกแล้วมันคืออะไรอ่ะชึบอันนี้คือ
หอก
อ๋อมันจะตัดมาทุกคน
ไป ลุย
หอกอ๋อจะไปลุยโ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 ยเดี๋ยวต้องรอเราด้วยนะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะข้างบนมีอะไรไม่รู้อ่ะเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะแกพาเราขึ้นไปได้ไหม
ไปไหม ไปเปล่า
หรือว่าเราต้องต่อบล็อกไปเองวะชึบโหมันนานเลยนะแก
คือเดี๋ยวผมจะกระโดดไปนะครับแล้วก็ถึงบนเกาะคือเรากระโดด
ไปเป้าไปเป้าไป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 โอ้โหเราต้องต่อมาสูงอย่างนี้ถึงจะเท่าแกเลยนะแม่เนี่ยโหดูดิ
แป๊บเดียว ถึง มา
<laughs> ตอนนี้มันเท่าแล้วโอ้โห
ขี่บนหัว
เราโดดแป๊บเดียวโอ้โห
เฮ้ยปีนหัว
ขึ้นบนหัวได้ด้วยเหรอวะ
เออ
ขึ้นได้เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันขึ้นได้เหรอวะเฮ้ยนี่ไงเชี่ยอุ้ยขึ้นบนหัวได้ด้วยว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันคือเกาะอะไรอะเกาะแคนดี้ป่ะอุ้ยในแบบเขาเรียกว่าอะไรวะในนั่นอะในเรื่องแฟกแจ็คอะแฟกแจ็คเปล่าวะ
เอาไป ขี่หลังขี่หลัง แต่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันทุกคนที่มันเป็นโจรสลัดอะโอ้โห
โอ้ผม
ทุกคนมันคือเกาะอะไรอะโอ้ยมันมีเกาะบ้านเอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตกเกือบตก
โอ้ยตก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  โอ้โห
โห ถึงยังปลอดภัยไหมทุกคนมันคือบ้านแกเหรอเนี่ย
เราเข้าไม่ได้นะ
โอ้มีน้ำชาด้วย
บ้านใครไม่รู้
เว้นเราเข้าไม่ได้โอ้โห
บ้านใครไม่รู้
ให้เราทุบบ้านให้ไหมเนี่ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไหนไหนไหน
มันคืออะไรอ่ะดอกไม้เหรอกินกาแฟได้ไหมกินกาแฟก็กินไม่ได้บ้านใครไม่รู้โอ้โหบ้านใครก็ไม่รู้ว่าแล้วทุบเลยละกันเออ
เก็บอะไรไม่ได้เลยทุกคน CO โอ้ยลองอยู่ไหมให้อะไรอีกดีทุกคนค้าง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 
ชึบชึบเฮ้ย โดนวาร์ปโอเคทุกคนเรากลับมาแล้วหลังจากที่เมื่อกี้มันแบบว่ามันเวอร์ว่างอะไรเงี้ยทุกคนผมจะขุดให้แบบว่าตัวผมมีคนนึงเข้าไม่ได้นะทุกคนในเข้ามาได้ไหมเดี๋ยวเข้ามาดีเราเข้ามาดีเข้าได้ไหมอ่ะ
โอ้เมื่อ กี้ค้างอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ไม่ได้ไม่ได้เอ้ย ได้แล้วเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้
แล้วว่าที่นี่ไม่ work ว่านายต้องไปหาเริ่มได้เริ่มได้โอ้โหมันเริ่มได้จริงแต่บ้านมันพังอะดิโอ้โหเฮ้ยมันมีกล่องอะไรด้วยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมีกล่องอะไรด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ งั้น อันนี้เราเอาเปิดให้เปิดให้ เปิดดิเปิดเปิด
ชึบชึบชึบขุดตรงนี้ดิโอ้ยมีอะไรไม่รู้ทุกคนดูเหมือนว่ากำนันบ้านนี้เขาจะแบบซ่อนของเมียไว้ข้างบนบ้านนะทุกคนมันเลยแบบว่ามีกล่องอยู่บนนี้ทุกคน
งั้น เดี๋ยว พวกเราสร้างบ้านกันแบบนี้ด้วยกันนะครับเราจะสร้างบ้านยักษ์เอาไหม
ทำมาตรฐานได้ก่อน
สร้างบ้านยักษ์ดีกว่า
เดี๋ยวพวกเราสร้างบ้านได้เลยครับผมชึบชึบชึบโอ้โหผมจะลงไปยังไงอ่ะจะลงไปยังไงอ่ะไปยังไงอ่ะโอ้
นี่ PP 1209
ผมจะรอดูเขาจะสร้างบ้านกันยังไงทุกคนดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ แบบ
เอ้า
ตัวแตกเฮ้ยบับ สุดยอดครับผมโยโยโยเอ้ยโอ้โหคุณได้มากเลยทุกคนโห
โทษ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 
เดี๋ยวนะโทษไม่เป็นไรขาไม่เป็นไรขา
เออ
โอ้โหชึบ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 โอ้โหเป็นไอ้ฟิล์มให้อภัยอยู่แล้ว
มามา มามารอดู
ชึบชึบผมต้องใส่ชุดรีบใส่ก่อนทุกคนเดี๋ยวสัตว์อะไรมาปองร้ายผมอะไรอ่ะมารอดูอ๋อได้เลยได้เลย
โอ้ย ตัวใหญ่เราสร้างตัวใหญ่มันสร้างไม่ได้อ่ะ
โหบล็อกดินโคตรใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่เราสร้างไม่ได้อ่ะ
ชึบ ไหนอ่ะ
ขอตัวเล็กแป๊บ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะขอตัวเล็กแป๊บ
ขอตัวเล็กแป๊บ หนึ่ง
ได้เลยจัดไป
สองสามฟิว
โหตัวใหญ่สร้างไม่ได้โอ้โหดูดิตัวเท่าผมแล้วทุกคนโอ้โหแต่ผมสูงกว่าทำไมหรอดูแค่นี้ก็รู้แล้วใครสูงกว่า
โอ้โห นี่ไง สร้างบ้านยักษ์ก่อน
อะไรเขาจะทำอะไรอ่ะโหมันคืออะไรวะชุบผมจะ
บ้านยักษ์บ้านยักษ์บ้านยักษ์
นี่แล้วกันฆ่ามันได้ไหมเอออุ้ยผมได้วิญญาณมันมาด้วย โอ้ บ้านอะไรวะเนี่ยอ๋อมันต้องสร้างแบบยักษ์ๆมาทุกคนมันถึงจะแบบมันถึงจะเข้าได้กับผมมาทุกคน
อืม โอเค
ชึบโอ้โหมันต้องทำประตูด้วยไหมอ่ะประตูอ่ะนายทำประตูไหมอ่ะโอ้ตัวยังใหญ่เลย
เป็น ประตูเหรอ ประตูเหรอ
โอ้ยเยอะขวานโคตรใหญ่อ่ะดูดิเขาจะทำอะไรต่ออ่ะ
<laughs> ไปประตูได้ก่อนครับปึ๊บ
ดูจากสภาพมันทุกคนผมต้องขุดทางออกไปเผื่อด้วยนะทุกคนเชิบเชิบเชิบโหดูดิขุดทางออกไปทำประตูเผื่อด้วยนะเดี๋ยวผมออกบ้านไม่ได้ไม่ใช่แล้วหรอกเขาทำอะไรวะทุกคนดูดิอ๋อนี่คือประตูบ้านใช่ไหม
เซล เอ้า ตรงนี้ ประตู ใช่
คือประตูบ้านเหรอเชิบเชิบ
มันก็คือประตูบ้านนั่นเองโอเค
โอ้โห อุ้ยตัวใหญ่
ต่อไปต่อไป
ตัวโคตรใหญ่เลยต่อไปต่อไปฮะต่อไปทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
นอนเหรอ
อยาก
วางได้ไหมอ่ะต้นตัวเล็กจะบอกแล้วต้นตัวเล็กอีกอ่ะ
เอาเตียง สีอะไร
ชึบชึบ
เดี๋ยวผมถามเอาเตียงก่อน
เอาเตียงสีแล้วเอาเตียงสีเหลืองอะไรกันช่อง 1209เป็นสีเหลืองเอาเตียงสีเหลืองแล้วกันทุกคนโอ้โหเตียงโคตรเล็กอ่ะ
โอเค เราทำเตียงแป๊บ
วางตรงไหนดีอ่ะวางตรงไหนดีวางตรงไหนดีนะ
เดี๋ยวผมทำเตียงของผมนะครับ
ชึบชึบโอ้โห อย่าบอกแล้วว่าจะทำเตียงยักษ์อะโอ้โห
ใช่เตียงยักษ์
ไม่ไหวเลย ดูสิเขาจะทำอะไรวะทุกคนเตียงยักษ์ว่าแล้วผมจะนอนยังไงเล่าผมนอนเตียงยักษ์ไม่ได้
นอนด้วยกันไงนอนด้วยกัน
ชุบผมจะแอบขึ้นบนเตียงตรงนี้แล้วกันทุกคนอยากเห็นข้างบนว่าจะเป็นยังไงวะเชิบเชิบโอ้โห
ตรงนี้นะครับ ทำเตียงยักษ์อะทุกคนโอ้โห
ทุกคนผมอยากรอดูเขาสร้างทำเตียงกันทุกคนโอ้โหดูดิมีขนกงขนแกะอะไรด้วยโอ้โห
เออ
เตียงสีเหลืองต้องมาแล้วล่ะจ้า
นี่ ดูนะทุกคนนี่
ดูต่อไปทุกคน
เฮ้ย
โหนี่ไงเตียงเหลืองเสร็จแล้วทุกคนแล้วผมจะวิธีนอนก็อย่างนี้แล้วกันเชิบนี่ไงผมจะนอนได้แล้วถ้าเกิดปรับมืดก็คือนอนได้เลยอ่ะเชิบเนี่ยวะ
เตียง เคมา
เราจะนอนได้ยังอ่ะมันยังไม่มืดเลยอ่ะ
นอนแล้วนะ
1 2 3 4
<laughs> ทำอะไร
5 6 เราต้องทำทุกอย่าง15ครั้งไงใช่ 7
ทำอะไรวะ อ๋อ อ่ะ
12 14
เตียงยักษ์เข้ามาทุกคนดูเตียงยักษ์ดิ
15โอเค เรานอนได้ละแก
โอเค
โอ้
โอเคโอเค
แล้วตัวยักษ์มันจะนอนยังไงวะเคเคเคนอนแป๊บได้เลยแล้วเขาจะนอนยังไงวะนะผมแอบส่องก่อนแล้วกันดูที่นอนไงวะต้องไปนอนข้างล่างไงบอกแล้วว่า
นอนแป๊บ มันนอนยังไง จึ๊บ
ต้องปรับเป็นตัวเล็กแล้วก็นอนหรือเปล่า
นี่
แล้วต้องปรับเป็นตัวเล็กก่อนหรือเปล่าอ่ะนอนแล้ว
นอนแล้ว นอนอยู่นอนอยู่
ชึบ หัวผมโคตรใหญ่
เรานอนอยู่นะโอเคมา
เฮ้ยช้าเลยทุกคนโอ้โหดูดิดูดิดูดิขุดเตียงก่อนละกันเดี๋ยวมันไม่สวยโอ้แล้วอยากตี
เป็นไง อยาก
monster อะไรเงี้ยแบบมีพวกช้างอะไรเงี้ยช้างม้างัวควายอ่ะแล้วอยากทดสอบอาวุธร้ายแรงเนี่ยดูดิอยากลองท่าดูดิทุกคน
ตี monster เหรอ ช้างม้า โอเค นี่ครับช้างเอเชีย
โยมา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 สู้กับช้างตกมันจบ
เออ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สู้กับช้างตกมันโย
ช้างตกมัน
โย
โยเลย
เดี๋ยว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 เฮ้ยโคตรจะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโคตรโหดโคตรโหด
ตา ไม่ไหวบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมต้องทำการไม่ไหวบอกได้เลยเพื่อน
โอเคได้เลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนฟิล์มเพื่อนฟิล์ม
โหโอ้ โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ฮึบนี่
อุ้ย
นี
เป็นโอ้โหทำไมนายมีแรงเยอะจังวะมันคือปืนอะไรอ่ะโอ้โหผมขอเบาเสียงเกมกันละกันโยโยโยมันคือปืนอะไรเนี่ยทำไมมันโอ้โหนี่เราได้ปืนมาแล้วทุกคน
่ ลองใช้ดู ลอง ยกเราดู นี่เดี๋ยวผมให้ฟิล์มยกนะครับ
เนี่ยเราลองสู้กับมันอีกสักครั้งได้ไหมอ่ะลองยกเราดู
ยกยกยก
ยกได้ไหมอ่ะ
ยกได้ยกได้
นี่มันคือยกยังอ่ะเฮ้ยเรายกไม่ได้เหรอ
ได้ได้เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่ไง อ๋อดูทุกคนผมยกตัวยักษ์ทุกคน
<laughs>
ไปดูแล้วกันบ๊ายบายโยโยโยทิ้งทิ้งทิ้งโหผมจะแอบ
เออ โอ้โห
มันนะทุกคนผมจะไม่ให้มันเจอผมหรอกคุณคนช้าเลยโย
อยากเห็นอะไรยักษ์ยักษ์อีกเดี๋ยวผมถามก่อน
เฮ้ยผมเห็นส้นตีนมันด้วยเฮ้ยส้นตีนเอาขออภัยนะคำหยาบอยากเห็นอะไรยักษ์ยักษ์อีกอยากเห็นอะไรยักษ์อีกเหรอ
<laughs> เออ
เฮ้ยปกติมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะโอ้โหขอดูไอ้นั่นหน่อยละกันอุ้ย แอปเปิลทองแอปเปิลทอง ขอดูแอปเปิลทองได้ไหมแกแอปเปิลทองอ่ะ
<laughs> อันนี้นี่นี่ แล้วทองยักษ์นี่
เชิบเชิบเย็ด
โอ้โห
โคตรไอ โคตรไอแล้วโคตรเอาเลยทุกคนเลยแล้วมันมีตัวอะไรยักษ์อีกไหมมีแบบอะไรที่เท่อีกไหมอ่ะปีกเหรอเฮ้ยแกลองบินได้ไหมอ่ะมันจะใหญ่ยักษ์ไหมอ่ะ
อ้าว นี่ลองดูปีกมาดูปีกเฮ้ยทุกคนดูปีกใหญ่มาก
ชึบชึบชึบ ชึบใส่ปีกกันแล้วกันโย่นี่จะพาเราไปไหนต่อไปตีมังไปตีมังกรเนี่ยมันไปตีมังกรได้ไหมแบบตีมังกรอะไรเงี้ย
ฮะ เอาตีมันได้ได้
อยากวัดกับมังกรวะเพราะว่า
ได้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 
มังกรก็คือจบเกมอ่ะใช่จะลองพาเราไปตีมังกรดิ
เอาตรงนี้เลยกัน Ender Dragon ตรงนี้เลยอ่ะ
อยากจบเกมแล้วเราเบื่อคอนเทนต์15วิแล้วเนี่ยชึบเอ้ามันทำไมไม่ได้อ่ะ
นี่ เอา
เอ้ามันหายอ่ะมังกรมันหายไปไหนอ่ะ
จะเอามาใช่ไหม
เฮ้ยมังกรหายเฉิบเฉิบ
ต้องปรับเป็นตัวเล็กก่อนนะครับต้องปรับเป็นตัวเล็กก่อน
อ๋อ อ๋อจะเป็นตัวเล็กแล้วก็ทำประตูเหรอผมจะลองไปตีมังกรแล้วก็คลิปนี้จะได้จบสักทีผมต้องทำอะไร15วิตลอดเลย
ไปโดด
โย่ไปเลยละกัน
โหลดแล้วขึ้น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 
เอิบเอิบเอิบมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ย ดูดีทุกคนมันขุดทางให้เราพร้อมเลยนะทุกคน
ต่อไป ต่อไป
Ender Dragon พลังโคตรเยอะนะทุกคน
เดี๋ยวผมถามก่อน
ผมลองยกมันไปที่อื่นดีกว่าวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ไหวบอกนะ
โยโย่ผมจะ ล่อมันไปตรงกลางวะไม่ไหวบอกนะได้เลยเพื่อน
ตอนนี้ช่วยฟิล์มตีอยู่นะครับ
นี่มันไม่มาวะ
คอนเทนต์สุดอลังการฟิล์มยักษ์
มาดิมังกรโง่ เออ
เข้าสู่ช่วงคำถามขึ้นจอนะครับคำถามก็คือถ้าทุกคนกลายเป็นคนยักษ์ทุกคนจะทำยังไงครับลองคอมเมนต์มากันเยอะนะครับตอบกันมาเยอะๆเลยนะคลิปหน้าเราจะมาขึ้นหน้าจอ3คนนะครับข้างหน้าอยากให้ผมแปลงร่างเป็นใครยักษ์อีกนะทุกคนลองเม้นบอกนะ
นี่ไง มาเร็วมาเร็วทุกคนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว จับมันได้ไหมวะจับมันได้ไหมอะ
วิวดีอาจจะมี EP 2 อย่างเงี้ย
จับไม่ได้หรอ อุ้ยอุ้ยหู
เอ้า
มันแรงยังวะอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมไม่ต้องถึงมือผม
มันแรงยังอะแล้วผมซากเศษมังกรเลยวะเนี่ยทุกคนเก็บไม่ให้หมดเลยแล้วกัน
โอ
นี่ทุกคนโอ้ช่วงนี้ก็วิวน้อยนะทุกคนฝากมาดูคลิปผมด้วยนะเฮ้ยมันทำไมมันตายอย่างเงี้ย
้ ว้าว จบแล้วจบแล้วเก่งมากโอ้ยดูอย่าดูจะดู
เฮ้
โอ้ย จบแล้ว
ไอ้ฟิล์มจะฆ่าตัวเองว่ะอุ้ยทำไมแสงมันเยอะจังวะ
นั่นดิ
แสงอุไรลำหรอ
ไป
แสงอุไรลำหรอทุกคน
ไป
โอ้ดูดิมีไข่มังกรด้วยทุกคน
โอ้ยอย่าดัน
เอา
<laughs> จบคลิปจบคลิปอ้าวเฮ้ย
<laughs> มันมาช่วยเราแต่เรามันทรยศมันเหรอวะทุกคนโอ้โหดูดิโยโย่ไอ้เพื่อน love ไอ้เพื่อน
ตายดีกว่า
love มานี่นี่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 
ฟิว โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับข้างหน้าอย่าผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรตัวแบบตัวใครยักษ์อีกเนี่ยทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเย่บ๊ายบายโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ เฮ้ เจ็บมานี่ เฮ้ย บ๊ายบาย วู้ฮู วู้ฮู้